ทุกคนดูพากันกินข้าวเสร็จแล้วพากันมีความสุข สามสีนวล ตัวเล็กก็ขึ้นกับเขา อ้าวมาจากไหนอีกเนี่ยส้มๆเนี่ย ชอบปีนต้นมะม่วงจ้า ตัวเล็กก็ขึ้นไปกับเขาด้วย จ๊ะเอ๋ ตัวน้อยกลัวกระโดดลงแล้ว นวลขึ้นไปทำอะไร นั่นนั่นอย่าทำกันนี่ แน่ สามสีไม่เอา ไม่เอา เอ้ยดุจริงโว้ย กินด้วยกันอยู่ทุกวันไม่เอาอย่า พอ เอ้ย ไล่กันไปแล้วจ้ะทุกคน นี่ ทางนี้สีขาว กินข้าวก็เร็ว สีขาวสองตัวเลยจ้ะ นี่อิ่มแล้ว ตัวน้อยกลัวเขาไปแล้ว เริ่มโตแล้วจ้ะตัวน้อยนี่ อย่า เห็นกันไม่ได้ อย่า เอ้ย สามสีกับเจ้านวล อยู่ด้วยกันก็ไล่กัน เป็นอะไร หือ อย่า ทะเลาะกันทุกคน อยู่ด้วยกันก็ไล่กันตามภาษาสัตว์โลก อย่านะ ไปแล้ว ไอ้ลาย เจ้านั้นยังกินไม่อิ่ม คงจะกินเยอะนะเหลือข้าวอยู่ในนั้นยายทิพย์เทไว้ นวล ทำไมไล่กัดกันลูก นวลเป็นอะไร นู่นขึ้นไปอีกแล้ว นวลก็ชอบเล่น ไปขึ้นไป ดูทุกคนแมวนะคะ ไม่ใช่กระต่าย สีขาวจั๊วะเลย มาจากไหนอีกสีขาวนี่ เออ อย่าไล่กัน สามสีกับเจ้านวลนี่มันเป็นอะไรกันฮะ เป็นอะไรกัน มานั่งรอกินข้าวทั้งนั้นเลยจ้ะนี่ เดี๋ยวยายทิพย์จะไปเอาข้าวมาอีกข้าวหมด ข้าวหมดแล้วนี่ เจ้านี้ก็มารอกิน หืม อ้าว เยอะจริงๆ ไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย เอาข้าวมาให้แมวจรค่ะ